สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับเมนูอะไรเอ่ยนะฮะ นี่ เรามีเครื่องต้มยำนะฮะ
กินอะไร
ลิขสิทธิ์เอออย่าเพิ่งติดนะ นะครับ
เอ้ยลิขสิทธิ์แรงอยู่กินได้ค่ะกินเลย
เราจะมาทำตัวน้ำซุปกันนะครับเพื่อที่จะนี่ เรามีวัตถุดิบนะครับนี่เป็นปลา
ปลาอะไรไม่บอกหรอก
เออประมาณตัวนี้ประมาณสามสี่โลนะฮะเราก็จะ
เออ
มาทำอะไรกันเอ่ย
จบแล้วเหรอ
ใครใครรู้
จบเร็วแท้
ช่วยตอบหน่อยนะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ ครับนี่หลังจากที่เรา จัดเตรียมวัตถุดิบนะครับนี่ก็จะมีตะไคร้มีข่ามีหอม หอมหนึ่งหัว <laughs> น้อยนะครับแล้วก็นี่เราจะแอบ ใส่ขิงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้มันแบบ ไซซีดเอ่อซาบซ่านะครับแล้วก็นี่เป็น
หอ ม ดับคาวนิดหน่อย
ใบ ใบมะกรูดนะครับ ผักของเราก็จะมี กะหล่ำปีกะหล่ำเดือนนะครับแล้วก็นี่
โหระพาโหระใจ
โหระพานะ โหระพาเหรอ
ก็โหระพาไม่ใช่หรอ
เออ
แล้วก็
แล้วก็หอมยาวครับ
ใบลงใบเลื่อย
อ่า นี่ตอนนี้เราได้ทำการ นี่อุ่นน้ำไว้รอแล้วนะฮะนี่ อ่านะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนี่เอาเกียร์ไปโรยนิดนึงนะ มือเดียวประทานโทษที มันจะยากๆหน่อย
กระเต็ดกระเต็ดลงไป
อ่า กระชอกกระเต็ดกระเต็ดบับ
กระเต็ด
บับ นี่สักสองจ๊อกพอ นะครับต่อไปนะครับเราก็จะจะใส่นี่ หัวใจ หัวใจโจร มาดิ รวบได้เท่าที่รวบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปว่ากันทีหลัง ฟึม อืมอืมไม่หลุด มานะครับ รอบที่สองนะครับ ก็บางคนก็อาจจะเดาว่าทำต้มปลาหรือเปล่านะครับแต่ตอบได้เลยว่า มันมีมันมีกะหล่ำปีอะเนาะต้มปลาใส่กะหล่ำปีก็จะแปลกๆไปหน่อย
กะหล่ำปีมีใส่กะหล่ำปีด้วยเหรอ
เออ ก็ นั่นนะครับ <coughs> เราจะมีกะหล่ำปีมานะครับก็จะให้ทายแล้วกันทำอะไร กะหล่ำปีนะไม่ใช่หัวปีนะ
คอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
เออไม่ใช่หัวปีนะกะหล่ำปีนะกะหล่ำปีบอกว่ากะหล่ำปี
ใช้ความรุนแรงนะเนี่ย
หยอกหยอกหยอก นี่มาครับนี่นะบอกแล้วเมนูนี้มีกะหล่ำปีนะครับ คิดว่าเป็นเมนูอะไรเอ่ยฮะ เราก็จะหั่นผักเตรียมไว้รอนะครับ แล้วก็ ในหม้อก็ต้มไว้รอแล้ว
หมูเดียว
สองดิ
เงาใส่
อืมอ๋อแล้วเราก็จะไปล้างนะครับเราหั่นก่อนนะเพื่อจะได้
ชะชะชะ
ล้างได้ทุกซอกทุกมุมของอนูผักนะครับ
ชะชะชะ
วันนี้เป็นเมนูปลานะครับนี่ปลา ปลาอะไรเอ่ยลองเดากันมันดูสิ
ปรากฏว่า
ไม่บอก
อืม
นะฮะ โอเคอะไรเสร็จจากตรงนั้นนะครับก็มาตรงนี้นะครับคือขั้นตอนการ
ล่าง
ล้างผักให้สะอาด นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ใช้น้ำก๊อกเนี่ยล้างไม่มีน้ำอะไร ไม่มีอะไรมากมายแต่ก็ถ่ายให้ดู <laughs> ก็ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมถ่ายเยอะๆน่ะ
อืม
เออ นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับในเมื่อเห็นไหมครับควันขึ้นจากหม้อแล้วนะครับเราก็จะ
เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า
น้ำ น้ำมันเดือดนะครับเราก็จะนำนะครับวัตถุดิบของเรานะครับ บางส่วน ลงไปในหม้อนะฮะเราไม่ได้เอาลงไปทั้งหมดนะฮะ
อื
เราก็จะเอาแค่
ม
โอ้โหแค่หัวก็ยังใหญ่เลย <laughs> เอาหัวลงไปนะครับ
หัวเขาเท่าแขนเราอะ
<laughs> เพื่อที่จะให้น้ำซุปมันเข้มข้นนะครับนี่ อันนี้เป็นเศษชิ้นใหญ่ใส่ลงไป ตรงไหนมีกระดูกอีกไหมนี่กระดูกครับใส่ลงไปครับ กระดูกปลานะครับ
อ่ะ นี่นี่นี่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน
อืม
นี่เหรอ
อืมอืมอืม
ใส่กระดูกลงไปนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะให้น้ำซุปมันหวานเนาะ เดาออกหรือยังครับว่าจะทำอะไร
ไม่ออก
ไม่ออก ไม่ออกผมก็ไม่ออกเหมือนกันเลย หมดแล้วมั้ง
เอารีบเปล่านี่
นี่
นี่นี่ นี่นี่นี่
ไหนวะ
เออนั่นแหละอ๋อนั่นใช่ปะ
เอาบอกขีบๆลงไปดีกว่าวะ เนาะ
อืม
เอาคีบลงไปนะครับ <coughs> เมื่อถังพอดี
<laughs> พอแล้ว
อ่ะ
อืมตอนนี้
โอเคครับนี่เราก็ใส่ลงไปแล้วนะครับรอสักครู่นะฮะ แล้วเจอกันนะครับแซ่บแน่นอนจุ๊บจุ๊บ นี่ เรามาดูกันก่อนนี่น้ำซุปของเรานะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ใส่เอ่อพวกเครื่องแกงนะครับลงไปแล้วก็ใส่พริกปรุงเล็กน้อยนะครับด้วยน้ำปลาแล้วก็ เอ่อน้ำตาลยาวนะฮะ ชิมดูแล้วแซ่บเลยครับโอ้โห เหลือนี่ก็เหลือแค่นี้นะครับนี่เหลือเหลือขึ้นโต๊ะเนาะถ้าพูดตรงๆอ่ะ เราจะทำ จิ้มจุ่มปลาจุ่มปลานั่นเองนะฮะ เออใคร ปรุงเพิ่มนะครับเพื่อความเข้มข้นขึ้นไปอีก นะฮะสำหรับ ปลาจุ่มของเรา ครับได้กลิ่นไหมครับนี่นี่น้ำพิเศษนะครับน้ำวันนี้บอกเลยว่าใส่เมนูไหนก็อร่อยนะฮะ มาทำให้กลมกล่อมขึ้นนะครับผม นี่ แล้วเราก็พร้อมแล้วนะครับ จิ้มจุ่มเอ้ยปลาจุ่มนะครับ ปลาจุ่มของเรานะครับได้ขึ้นโต๊ะไปเรียบที่เรียบร้อยแล้วนี่ เนื้อปลาที่เราจะมาจุ่มกันนะครับ ภาชนะใส่อาจจะดูไม่โอเคหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ ก็กินได้นะครับนี่ ว้าว นี่อย่างนี้ยังไม่ทำนะครับคือน้ำจิ้มนะครับนี่ เราก็ได้ทำการใส่ พริก ข้าวคั่ว ผงนัว แล้วก็อะไร ไม่รู้ น้ำปลาเอ๊ะใช้รสดีเหรอ
ใส่นิดเดียว
ใส่นี่ก็ดีนะครับ เราก็ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ เพื่อให้มันเข้มข้นขึ้นไปยิ่งๆนะฮะ จะมาซอย หอมยาวนะครับใส่ลงไป <laughs> หอมยาวเลยอะไรวะ มันชื่อ
ใบเลื่อย
ผักชียาว
ไหนผักชียาว
<laughs> เออผักชีไปเรื่อย นะครับ สุ่มเรียบร้อยนะครับ
มะนาว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว